สวัสดีค่ะ พบกับเบอร์ในวิดีโอใช้แล้วชอบประจำเดือนมีนาคมนะคะ วันนี้จัด prop ใหม่นะมีเก้าอี้มานั่งนะคะแล้วก็คิดว่าโบกำลังจัดมุมนี้คิดว่ามันน่าจะดูดีกว่ามุมเดิมนะคะ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์มาบอกโบด้วยนะจ๊ะว่าโอเค มุมใหม่ดีแล้วนะคะโบก็จะได้จัดแบบนี้แล้วก็มานั่งคุยกันนะปกติโบก็จะยืนนะคะไม่รู้เป็นโรคอะไรเวลาอัดคลิปจะชอบยืน อันนี้ก็อยากจะพักผ่อนอะไรเบาๆนะคะก็เลยมานั่งอ่ะเอาล่ะมาพูดถึง favorite กันบ้างนะคะมีทั้งหมดเจ็ดตัวมาให้ดูกันโบจะมีแยกเนาะเดี๋ยวจะพูดถึงสกินแคร์และอื่นๆก่อนแล้วก็จะเอาพวก makeup ตามหลังนะคะสกินแคร์เนี่ยตัวแรกที่จะพูดถึงก็คือตัวนี้เลยนะจ๊ะ La Roche Posay Micellar Water นะคะตัวนี้เคยพูดถึงในวิดีโออัปเดตสกินแคร์ไปแล้วเนาะเป็นวิดีโอสกินแคร์ที่เพิ่งอัพล่าสุดนะคะถ้าใครยังไม่ได้ไปชมนะคะเดี๋ยวโบจะลิงก์ไว้ข้างล่างให้ได้ไปดูกันเนาะเพราะว่าเผื่อบางคนอยากจะฟังแล้วก็อยากจะติดตามว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยผิวแพ้ง่ายของโบเนี่ยใช้อะไรแล้วบ้างนะคะแล้วก็บวกกับอายุ สามสิบ ขึ้นไปด้วยนะคะหลากหลายผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็จะต้องใช้แล้วก็เหมาะกับผิวคุณนะคะแต่ก็ใช่ว่า ไปใช้ตามแล้วจะไม่แพ้เด้อเพราะว่าจะต้องไปดูก่อนว่าใช้ถูกหรือว่า เพราะจะต้องไปดูก่อนว่าผิวเนี่ยประมาณเดียวกันหรือเปล่าแล้วก็อาจจะแพ้อะไรที่ เอ่อพิเศษกว่านั้นนะคะเอาล่ะตัวนี้มันดียังไงทำไมถึงมาพูดใน favorite มันดีตรงที่แปะสำลีไปเลยห้าวินาทีเท่านั้นนะคะแล้วก็ล้างเครื่องสำอางได้ดีมากๆคือมันมันเจ๋งอะตอนแรกไม่เชื่อนะเพราะว่าดูรีวิวมาเยอะมากแล้วก็มันเพิ่งออกใหม่ด้วยนะคะตัวนี้เป็นขนาด สี่ร้อยมิลลิลิตรนะคะซึ่งเมืองไทยก็จะมีทั้งหมดสามสูตรด้วยกันคือสูตรสำหรับผิวบอบบางนะคะผิวธรรมดาแล้วก็เป็นพวกผิวมันนะคะซึ่งโบมีสองสูตรนะสำหรับผิวมันแล้วก็สำหรับผิว sensitive นะคะหรือว่าแพ้ง่ายนั่นเอง ส่วนตัวแล้วชอบแบบผิวแพ้ง่ายมากกว่าเพราะว่าเวลาใช้แล้วมันรู้สึกฟินมันรู้สึก เออไม่ไม่ระคายเคืองรุ่นที่เหมาะสำหรับคนผิวมันเนี่ยโบใช้ยังรู้สึกว่ามันเคืองๆอยู่นะมันยังรู้สึกแสบๆจี๊ดๆอยู่นะคะเวลาที่เช็ดไปที่ เอ่อรอบดวงตาเนี่ยนะคะก็ยังรู้สึกอยู่นะดังนั้นคนที่แพ้ง่ายเนี่ยแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะว่ามันเจ๋งมากๆราคาที่เมืองไทยอาจจะแพงนิดนึงนะย้ำว่าที่เมืองไทยเนี่ยราคาจะแพงกว่าที่เยอรมันนะคะแต่ก็แล้วแต่นะถ้าคุณใช้ ของ La Roche ถูกนะคะไม่มีแพ้นะคะก็ไปลองใช้ดูได้เนาะสกินแคร์ตัวที่สองตัวนี้จะเป็นเจลอาบน้ำนะคะของ The Body Shop นะคะสูตรนี้เป็นสูตรนมแอลมอนด์ผสมกับน้ำผึ้งนะคะเขาบอกว่าไม่มีพวก mineral oil แล้วก็ไม่มีพวกสบู่นะคะแล้วก็พาราเบนด้วยดังนั้นคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็คนผิวแห้งนะคะจะเหมาะมากๆเพราะว่าเวลาใช้แล้วรู้สึกว่าไม่ต้องทาโลชั่นเลยค่ะยิ่งหน้าร้อนนะคะตอนนี้แดดกำลังมาแล้วนะคะดูจากเสื้อผ้าที่โบใส่ก็น่าจะเดาออกนะว่าที่นี่อากาศเริ่มอุ่นแล้วนะคะดีใจมากเลยจะได้ใส่เสื้อผ้าโชว์ไหล่ใส่อะไรดูแบบเซ็กซี่เซ็กซี่บ้างนะคะอ่ะมาต่อให้พูดถึงเรื่องแฟชั่น สับสนกับตัวเองนิดนึงต้องขอโทษด้วย อ่ะตัวนี้เป็นขนาดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะแล้วขวดเขาก็เป็นขวดแบบใหม่ด้วยเนาะเราใช้สะดวกสบายดีกว่าขวดแบบเก่าเยอะเลยนะคะแนะนำถ้าใครที่อยากได้อะไรที่โอเคฉันอยากจะอาบน้ำแต่ไม่มีเวลาทาโลชั่นแล้วฉันก็ผิวแห้งใช้อะไรดีนะคะนี่เลยค่ะแนะนำนะว่ามันเจ๋งจริงๆนะคะดูว่าชอบขนาดไหนใช้หมดไปละครึ่งนึงเห็นปะถ้าหมดแล้วโบซื้อต่อแน่นอนเป็นอะไรที่ต้องซื้อซ้ำแน่ๆตัวที่สามนะคะตัวนี้เป็นแมทสำหรับล้างแปรงแต่งหน้าหรือจะล้างฟองน้ำก็ได้นะคะโบใช้ทั้งสองอย่างเลยต้องขอบคุณพี่ จี เคนะคะที่ส่งมาให้ลองแล้วน้องก็ชอบมากแล้วก็ปลื้มมากๆนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะทำวิดีโอสาธิตการใช้นะว่าเป็นยังไงบ้างมันเร็วขนาดไหนมันดีขนาดไหนนะคะแมทตัวนี้มีหลายสีมากนะคะตอนนี้พี่ทีเคทำสีโทนนูดแล้วก็สีโทนดำสำหรับคนที่อยากได้สีประมาณคลาสสิกไม่ต้องการอะไรที่สดใสจี๊ดจ๊าดแบบอีชั้นนะคะก็ไปแนวนั้นได้ถ้าใครมีแปรงเยอะๆแล้วเป็นคนที่ขี้เกียจ ล้างแปรงนะคะอย่างโบเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจล้างมากเพราะว่าใช้เวลาเราต้องใช้แปรงมาวนๆๆนิ้วนะโอ้โหแบบ ลืมไปเลยวิธีการล้างแปรงแบบเก่าๆนะคะได้แมทล้างแปรงตัวนี้มาแล้วมันเจ๋งมากๆพอเวลาที่ลงสบู่เอ่อสบู่เหลวหรือว่าเจลล้างหน้าหรือเอ่ออะไรก็ได้นะคะที่ใช้ปกติเนาะหรือบางคนจะใช้เป็นน้ำยาล้างแปรงนะก็แล้วแต่นะคะ หยดไปเลยเสร็จปุ๊บวิธีการคือโบก็จะทำให้มันชุ่มๆก่อนกับน้ำนะคะจากนั้นโบก็จะมาวนๆตรงนี้นะคะโบจะใช้กับพวกฟองน้ำส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพวกอายแชโดว์แล้วแต่ว่าขนาดแปรงใหญ่เล็กแค่ไหนนะคะ แต่กระนั้นถึงจะแปรงจะใหญ่จะเล็กก็ใช้ได้หมดอีกสี่ตัวเป็นเมคอัพนะจ๊ะเมคอัพรู้สึกว่าไม่ค่อยเน้นอะไรมากช่วงนี้ใช้สเปซสปะมากแต่มีของดีสี่ชิ้นมาบอกกันนะคะชิ้นแรกจะเป็น ทารามาสคาร่าคิ้ว มันดีมันเจ๋งยังไง มันแตกต่างยังไงกับรุ่นอื่นๆนะคะ มาบอก มันเป็นแบบไฟเบอร์ค่ะ แล้วหัวแปรงของเขาก็ไม่กีกองนะเออ Maybelline เขาทำมาได้ดีมากๆนะคะ หัวแปรงของเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วมันไม่เลอะนะคะ ย้อมเส้นขนคิ้วได้ได้ดีมาก ไม่เลอะไม่เปื้อนไม่เปื้อน แล้วมันก็ติดกับแปรงได้ดีมากเลยนะคะ ขนคิ้วเนี่ย สี สีเขามีสองสีให้เลือกนะคะ ที่เยอรมันสีน้ำตาลแล้วก็สีบลอนด์นะคะ โบเลือกเป็นสีบลอนด์เพราะว่าอยากได้คิ้วสีอ่อนๆนะคะ ในบางวันที่ไม่ได้เอาหน้าม้าลง แต่ว่าวันนี้เอาหน้าม้าลงก็เลยไม่ได้ทาให้ดูนะคะ แต่ว่าถ้าทำ how to แต่งหน้าเดี๋ยวจะลองทาให้ดูนะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ใช้ดีมาก และคิ้วเนี่ยก็เช้าจะหลดเย็นเลยค่ะ จนกว่าจะล้างนะคะ มันถึงจะออกนะ ดีมากๆ เมคอัพตัวที่สองก็คือมาสคาร่าตัวนี้เป็นมาสคาร่าที่เพื่อนตักแนะนำนะคะ เป็นของ ไม่รู้ว่ามันอ่านว่า Heroine Make หรือว่า Heroine Make ครูรู้ก็เม้นบอกโบด้วยนะคะ เพราะชอบอ่านชื่อผิดประจำโดยเฉพาะภาษาต่างชาติ ถ้าไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ ก็จะอ่านผิดมากๆนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Long and Curl Mascara นะคะ ก็คือช่วยเพิ่มความยาวแล้วก็งอนนะคะ ถ้าคนที่อยากได้ความหนา ก็อาจจะไม่ถูกใจตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยโบซื้อมาเพราะว่า อยากจะได้ลุคที่ดูธรรมชาติ ขนตายาวๆ งอนๆ ทั้งวันไม่อยากจะ ซ่อมไม่อยากจะอะไรอีกนะคะ ใช้แล้วมันเลิศมาก คือมันไม่ได้บอกเลยนะว่ากันน้ำอะไรเนี่ย พอใช้แล้วกันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วโบก็โพสต์ไปใน Facebook เลยว่าเฮ้ยดูสิมันเป็นธรรมชาติมากเลย แล้วขนตาก็ดูยาวมาก ซึ่งโบเนี่ยเป็นคนที่ขนตาสั้น แล้วก็ขนตาจะชอบลงมาระหว่างวันนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้แบบพวกมาสคาร่าดีๆนะ ปกติโบจะใช้ของ Dior แต่ว่าพอมาลองใช้ของตัวนี้แล้ว เฮ้ยมันดีอะแล้วมันก็ถูกกว่าด้วยนะคะทำให้ประหยัดกระเป๋าได้ เพิ่มไปอีกเนาะเมคอัพตัวที่สามเป็น blush on นะคะ แต่ว่าเป็นแบบ cushion นั่นก็คือของ Lancome นะคะ ตัวนี้จะเป็นคอลเลกชันใหม่ ซึ่ง ตอนที่โบไปซื้อนะ โบก็เห็นเขามี packaging ใหม่แล้ว แต่ว่าคนขายเขาหยิบ packaging เก่าให้อ่ะ คือไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ ตกลงมันเป็น packaging limited หรือว่าอะไรยังไง แต่สีคือมันเป็นสี limited นะ ตัวนี้เป็นเบอร์ ศูนย์สองสี่ Sparkling Flamrose นะคะ ก็จะเป็นสีโทนชมพูนะคะ ซึ่งอีฉันก็ทาวันนี้นั่นเองนะคะ ดูชมพู สดใสระเรื่อนะวันนี้แต่งตัว สดใสชมพูมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูมาดูข้างในกันดีกว่า ดูสิว่ามันเป็นสีชมพูสดใสขนาดไหน Spring Summer ต้องมีสีโทนนี้เลยมันจะทำให้หน้าคุณดูสดใสสดชื่น ดูหวานขึ้นมากๆแค่ tap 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 ไปที่พวงแก้มแค่นั้นเองอยากได้เข้มอยากได้อ่อนสามารถบิวได้และที่สำคัญคือถึงจะทาแป้งไปแล้วอะไรแล้วเราอยากจะเพิ่มเติมแก้มของเราให้ดูชมพูชมพูนะคะตะมุตะมิก็ได้หมดเลยนะจ๊ะ ถึงราคาอาจจะแพงนิดนึงแต่คือมันชอบชอบมากๆเลยเนี่ยเล็งไว้แล้วว่าจะไปเอาสีโทนส้มโทนอะไรมาลองใช้ดูเพราะว่ามันสะดวกนะคะสะดวกสบายแล้วก็ทำให้แก้มเนี่ยติดทนนานเมคอัพตัวสุดท้ายก็ blush on นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Max Factor ซึ่งวันนี้ก็ทามานะคะจะเป็นแนว shimmer หน่อยๆเพราะว่าช่วงนี้ก็นะเทรนด์พวก shimmer อะไรกำลังมาเราก็ต้องอินกันบ้างนะคะนี่คือเบอร์สามสิบ Gorgeous Berry นะคะเป็นสีโทนชมพูอมม่วงเล็กๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ เป็นยังไงสีสวยนะพอ swatch มาแล้วโอ้โหสวยลืมเป็น blush on drugstore ที่โบ เฮ้ยแนะนำมากๆนะถ้าใครมียี่ห้อนี้ Max Factor แถวบ้านแล้วไม่ซื้อ blush on มาใช้ถือว่าเชยมากเพราะว่ามันดังมานานแล้วนะคะแล้ว ของเขาเนี่ยก็คือมีประมาณ สี่ถึงห้า สีด้วยกันให้ได้เลือกใช้สีบิวได้อะไรได้บอกเลยว่าเทียบเคียงกับ Hourglass ได้แล้วโทนสีอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำแถมประหยัดตังค์ด้วยเพราะว่าเขาเป็น drugstore นะจ๊ะหัวข้อสุดท้ายก็คือ accessory รองเท้าคู่นี้ค่ะเป็นรองเท้าของ Tory burch ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ใช้ทุกวันเลยเพราะว่าอากาศอุ่นขึ้นแล้วอย่างที่บอกแล้วก็ ช่วงนี้เดินทางบ่อยเดินบ่อยนะคะแต่ว่าเราอยากจะแฟชั่นและเราไม่อยากใส่ผ้าใบดังนั้นนะคะตัวเลือกตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากเพราะตัวนี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่ใช้เดินทางโดยเฉพาะนะคะสามารถพับเก็บได้นะคะทำแบบนี้ได้นะคะแล้วเขาก็จะมีถุงนะคะเอาใส่ไว้เวลาที่เราเดินทางนะคะดังนั้นตอนนี้คือติด ติดรองเท้าตัวนี้มากๆจำชื่อรุ่นไม่ได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะหามาลงให้ดูข้างล่างนะโบซื้อตอนที่เขาลดราคาเหลือประมาณ เอ่อ สามพัน สามพันห้าร้อย บาทนะคะถ้าคนที่ชอบวิดีโอแบบนี้นะคะอยากให้โบทำมาทุกๆเดือนเลยสามารถที่จะกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาบอกโบด้วยนะจ๊ะส่วนวิดีโอต่างๆนะคะที่โบจะอัพส่วนใหญ่นะคะจะอัพในวันเสาร์แต่ถ้าวันธรรมดาโบก็จะอัพช่วงวันอังคารหรือวันพุธนะจ๊ะยังไงก็ติดตามกันด้วยแล้วก็เข้าไป subscribe ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะแต่ถ้าอยากที่จะทันท่วงทีกับโบอยากจะแชทอยากจะพูดคุยนะคะเข้าไปในเพจได้เลยนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบายค่ะ